สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาคลิป Pick a Card หรือ Pick a Pile ในหัวข้อ เราจะแสวงหาพลังใจจากที่ไหนดี อย่างที่ทราบกันนะคะว่าสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้ทำให้หลายคนเลยนะที่เกิดปัญหาเรื่องของการงานการเงินหรือว่าปัญหาชีวิตกันเนี่ยไม่มากก็น้อยนะคะ สภาวะอารมณ์ส่วนใหญ่ก็มักจะจมอยู่ในความห่อเหี่ยวสิ้นหวังเนาะบางคนแม้จะยังพอมีงานทำอยู่แต่ก็เหมือนหมดเรี่ยวแรงไปด้วยนะมานะ วันนี้เราจะมาช่วยกันหาว่าแหล่งพลังใจพื้นที่ฟื้นฟูสุขภาพใจของคุณนะ ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือว่าควรจะทำอย่างไรดี ถึงจะกลับมามีชีวิตชีวานะ แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งจาก Pick a Card คลิปนี้นะคะ ส่วนคนที่มีอาการทางจิตเวชหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยการฟังคลิป Pick a Card ก็ดี หรือว่าการดูดวงก็ดีเนี่ยมันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบานะคะ ช่วยให้คุณมีความสุขขึ้น หรือว่าคุณสามารถทำให้คุณอย่างน้อยมีความสุขขึ้นได้แค่ชั่วคราวนะ แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คนที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยก็ควรจะปรึกษาหมอนะคะ แล้วก็ทานยาให้ถูกต้องนะคะ ถึงจะเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ อย่าลืมนะอย่าลืมช่วยอาจารย์แชร์คลิปนี้ด้วยพร้อมกับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel ของอาจารย์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE ID ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับหัวข้อนี้นะคะอาจารย์จะมีไพ่ทั้งหมดเนี่ย4กองด้วยกัน วิธีการเลือกไพ่ก็คือให้กดหยุดคลิปนะคะ แล้วหลับตาหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัก 2-3 รอบนะ ลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำพยากรณ์กันได้เลยค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข1นะคะ เรามาดูกันนะว่าเราจะสามารถแสวงหาพลังใจกำลังใจของเราเนี่ยได้จากทางไหนบ้าง ก่อนอื่นอาจารย์ขอดูก่อนเลยนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณคนที่เลือกด้วยกองไพ่หมายเลข1เนี่ยเป็นอย่างไรอยู่บ้างนะ Six of Swords The Moon นะคะ แล้วก็ Page of Swords ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของคุณกองที่1เนี่ยนะดูเหมือนว่าคุณเองตอนนี้คุณกำลังมองว่าตัวเองไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆได้เลยนะคะ คือทำได้อย่างมากก็แค่ ปล่อยไหลนะทำได้แค่นี้นะคะ เพราะสถานการณ์เนี่ยอย่าง6ดาบอย่างเงี้ยนะ คุณเหมือนอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แล้วก็มันก็คลื่นลมมันก็เปลี่ยนแปลงไปอะนะ โดยสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ด้วยนะคะ บางวันก็ดี บางวันก็แย่ บางวันก็ไปไหว บางวันก็รู้สึกว่ามันท้าทายซะเหลือเกินอยู่แบบนี้นะคะนะคนกองที่1นะคะ น่าจะมีเรื่องของการโยกย้ายเดินทางเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ เป็นคนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงชนิดที่เรียกว่าคือ เปลี่ยนภูมิลำเนาเปลี่ยนรกรากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากทำงานอยู่ที่หนึ่งหรืออยู่ที่หนึ่งเนี้ยต้องย้ายจังหวัดหรือว่าย้ายแบบเปลี่ยนแปลงการอยู่อาศัยการความเป็นอยู่นี้ไปเลยนะคะ The Moon นะคะต้องบอกว่าคนกองหนึ่งเนี่ยมีสุขภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็กลางค่ำกลางคืนอาจจะนอนไม่หลับนะคะบางคนที่เป็นโรคประเภทโรคเลือดโรคความดันอะไรพวกนี้โรควิตกกังวลเนี่ย อาการก็มักจะกำเริบขึ้นมาอยู่ได้อยู่บ่อยๆด้วยนะคะ คนกองที่1นะคะหลายคนเลยที่อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะที่มาเลือกกองนี้เนี่ยนะช่วงนี้ก็นะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกจะไม่แน่ไม่นอนนะคะแต่คุณก็ค่อนข้างยังเหมือนกับว่ายังหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการเขียนการทำงานวิจัยการค้นคว้าวิจัยอะไรพวกนี้อยู่นะคะ นะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบเหมือนแบบค่อนข้างขยันมากเลยทีเดียวนะเพราะว่าคุณมองว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่มีโอกาสซ้ำสองในการที่จะเรียนซ้ำหรือในการที่จะแบบจะแก้ตัวอะไรได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรนะ โอเคนะสุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคนกองที่1เนาะหลังจากนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะว่า4ใบนี้จะบอกคุณว่าแล้วทำอย่างไรเดี๋ยวเราถึงจะสามารถที่จะแสวงหากำลังใจกำลังจิตกำลังใจนะคะแล้วก็ทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่า เหมือนมีกำลังใจในการแบบสู้ต่อไปได้อีกครั้งนะคะ สองใบแรกนี้นะคะ Between Worlds นะคะ Flexible ต่อมานะ Seven of Event Deception นะคะ Intention Four of Intention นะคะ Taking Step สองใบแรกนี้นะคะจะบอกค่ะความหมายที่ค่อนข้างคล้ายกันนะ คือ Between World ก็คือ เขากำลังบอกว่าวิธีที่จะทำให้คุณน่ะคือค้นพบในเรื่องของเรียกว่าพลังใจนะมากขึ้นนะคะก็คือให้คุณเนี่ยพยายามอย่าไปยึดติดกับอะไรมากนักนะคะนะ Between World ก็คือการพยายามแบบกระโดดไปกระโดดมานะคะก็คือ ระหว่างสถานการณ์ที่แบบอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งให้ได้นะคะโอเคก็สำหรับเรื่องของการงานนะคะอาจารย์มองว่าคุณจำเป็นที่จะต้องแบบปรับตัวให้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนะคะคือสมมุติว่าเจ้านายเขาย้ายสั่งให้เราอะไปทำงานอะไรก็ตามทีอะนะที่อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองนะหรือเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือนะคะให้คุณแบบออกไปข้างนอกบ้างนะหรือว่าออกไปช่วยงานอีกฝ่ายหนึ่งบ้างไปทำอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคุณอย่าเพิ่งปฏิเสธหรืออย่าเพิ่งแบบไปตั้งป้อมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่ มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องพยายามที่แบบว่าคือพยายามแบ่งรับแบ่งสู้ไปแล้วก็พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้งานใหม่ๆไปด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคนยุคใหม่หลังจากนี้การทำงานเนี่ยคุณทำอย่างเดียวคุณทำเป็นอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคุณต้องเป็นมนุษย์แบบ multifunction นะคะ นะคะนะแล้วก็พยายามฝึกความยืดหยุ่นเข้าไว้นะคะคือใครใช้อะไรมาถ้าอยู่ในสโคปที่เราทำได้เราก็ทำไว้ก่อนนะคืออย่างน้อยคุณก็มันก็ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่แบบกอดตำแหน่งงานตรงนี้ไว้ได้นะคะหรือว่าต่อให้คุณแบบพยายามที่จะไปสมัครงานที่ใหม่หางานที่ใหม่อะไรประมาณนี้นะอะไรที่มันไม่ใช่แต่ว่ามันพอทำได้ไปก่อนนะก็อยากที่จะให้คุณลองทำไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าไปอิดออดอะไรมากนักนะคะ นอกจากนี้นะคะวิธีที่จะทำให้คุณแบบมีกำลังจิตกำลังใจอีกครั้งนะคะก็คือการลดความเครียดด้วยการไม่ไปร่วมวงนินทากับคนอื่นเขานะคะใครที่แบบเราเห็นแล้วว่าเขากำลังนินทาหรือกำลังบูลลี่คนอื่นหรือกำลังแบบพูดจาแบบกับคนอื่นไม่ดีนะคะหรือว่ามีเป็นบุคคลที่ทัศนคติไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคือหน้าที่คุณคือต้องพยายามที่จะอยู่ห่างคนพวกนี้เอาไว้นะคะอย่าไปสุงสิงอะไรมากนักนะต่อให้คุณจะต้องกลายเป็นคนที่เขา เอาไปเป็นเป้าในการนินทาหรือเอาไปเป็นเป้าในการแบบซุบซิบอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งนะคะยิ่งคุณเข้าไปยุ่งมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งแบบเหมือนแบบ คือเรียกว่าตกหลุมลงไปในความคิดที่มันแบบดำๆแย่ๆนะคะนะเรื่องของตัวเองก็เอาตัวไม่รอดแล้วเผลอๆแบบจะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นให้มันแบบมากเรื่องมากความอีกนะคะไปใบสุดท้ายนะคะ taking steps นะคะอะไรที่มันไม่ใช่ตัวคุณแล้วนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ที่ของคุณแล้วอ่ะอย่าไปยึดติดนะคะคุณก้าวเดินต่อไปดีกว่านะคะนะแล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณแบบมีกำลังนะคะในเรื่องของกำลังใจแล้วเรื่องของแบบพลังใจขึ้นมาในชีวิตอย่างหนึ่งถ้าหากว่าคุณรู้สึกมันเหมือนกับว่าคือใจมันท้อใจมันอ่อนเปลี้ยมันไม่ไหวอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะนะพยายามใช้ร่างกายของคุณอ่ะให้มันเป็นประโยชน์พยายามลุกขึ้นมาขยับเนื้อขยับตัวนะคะนะอาจจะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะคะหรือว่ากายบริหารนะคะหรือว่าใครที่แบบเป็นโยคะเป็นยิมนาสติกอยู่แล้วเนี่ยกลับไปฝึกกลับไปหัดนะคะนะคือต้องบอกว่าใจกับกายของเราเนี่ยมันผูกพันกันอย่างแยกไม่ได้นะคะถ้าหากว่าใจของคุณดีเนี่ยนะคะถ้าหากว่าใจกำลังจิตกำลังใจของคุณดีเนี่ยร่างกายคุณก็แข็งแรงนะคะแต่ถ้าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะคะคือคุณรู้สึกว่าใจคุณอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมันไม่แบบมันหมดสิ้นซึ่งแบบว่ากำลังพลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาสู้หรือว่าไม่สามารถที่จะมองอนาคตได้ออกได้เนี่ยวิธีแก้ไขตรงนี้ก็คือเราก็ต้องเราต้องฝึกกำลังกายของเราอะเพื่อมาทดแทนเขาอะค่ะนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายทำให้ร่างกายเรามีความยืดหยุ่นนะคะอะดรีนาลีนที่มันหลั่งออกมาตรงนี้มันจะช่วยให้เราอะสดชื่นนะคะสมองก็จะปลอดโปร่งนะคะเราก็จะแบบว่าคือพ้นจากสภาวะแบบไพ่เดอะมูนที่มันมีความแบบมีแต่ความวิตกกังวลหวาดระแวงอะไรแบบนี้ออกไปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมอยู่ห่างๆแหล่งที่มันเป็นพิษนะละครอะไรก็ตามสื่ออะไรก็ตามทีที่มันเป็นแบบว่าข่าวแย่ๆเรื่องแย่ๆอะไรเงี้ยก็อย่าไปดูอย่าไปหาคืออย่าไปเสพมันนะคะอยู่ห่างๆมันบ้างนะคะเรื่องอะไรที่มันเป็นดราม่าที่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตคุณเลยดราม่าแบบไร้สาระก็ไม่ต้องไปเสพมันนะคะนะโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีการแสวงหากำลังจิตกำลังใจพลังใจดีๆนะคะสำหรับคนกองที่1ใครสนใจดูดวงกับอาจารย์ก็ติดต่อได้ทาง LINE ID นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะกับคำถามว่าเราจะค้นหาพลังใจดีๆของเราได้จากที่ไหนดีนะคะ อาจารย์ขออนุญาตดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนที่เลือกไพ่กองที่2ก่อนเลยนะคะ The Emperor Ace of Cups The Lovers คนกองที่2น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักนะคะหรือเรื่องของอำนาจอะไรบางอย่างนะคะความสัมพันธ์เชิงอำนาจอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะถ้าหากว่าเป็นปัญหาความรักนะคะคุณอาจจะตกอยู่ในบ่วงความรักที่เรียกว่าความรักที่มันมีคนมาเกี่ยวข้องเยอะๆหลายๆคนนะคะนะคุณอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะคุยด้วยหลายคนคุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนของเขานะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่า คือคุณรักเขามากอะนะคะแล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่า เอาไปเอามาคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรักเขาข้างเดียวอะนะคะ นะแล้วตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้มันกำลังจะเกิดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับทางเลือกขึ้นมาอยู่นะคะอาจจะเป็นทางเลือกของคุณซึ่งคุณกำลังหนักใจกับการเลือกว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้นะคะแล้วก็ทางเลือกที่เกิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือทางเลือกของทางฝ่ายที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกในทำนองว่าเขาจะเลือกคุณหรือว่าเขาจะเลือกคนอื่นดีซึ่งตัวเขาเองตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้หรือเขาก็ไม่เต็มใจที่จะเลือกหรือว่าพอใจที่จะอยู่แบบนี้นะคะเพราะเขาเป็นฝ่ายที่แบบวันนี้ก็ว่ามีตัวเลือกเขาเลือกได้แล้วเลือกเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นทำนองนี้อยู่นะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าค่อนข้างน่าอึดอัดอยู่พอสมควรจะออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ออกไปไม่ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับคุณก็ตัดสินใจได้ยากด้วยไพ่ Lovers ใบนี้นะคะมันเป็นไพ่ในการของการที่เรียกว่ามันหลงในเรื่องของกิเลสราคะนะ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ย หลุดพ้นได้ยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ นะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเราจะแสวงหาพลังใจ เนี่ยนะจากความที่เราจิตตกความที่เราแบบเครียดกังวลในเรื่องนี้นะคะอย่างไรดีนะคะเรามาดูไพ่4ใบกันนี้เลย2ใบแรกนะคะ By the book To the sea อีก2ใบนะคะ Friends and Colleagues นะคะ แล้วก็ Lost นะ อาจารย์มองว่า ทางที่ดีที่สุดกับการจัดการความสัมพันธ์ แล้วก็การที่จะคุณจะเรียกพลังคืนมาให้ดีที่สุดเนอะนะคะ ไพ่ใบแรกก็บอกมาเลยอะค่ะ บอกว่าคุณควรที่จะต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง ทำตามกฎสังคม อันนี้หมายถึงเรื่องของศีลธรรม จริยธรรมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เช่นคุณอาจจะเป็นฝ่ายเป็นคนไปเป็นมือที่3ซะเอง หรือว่าคุณไปคุยกับคนที่เขา คือเขาก็ยังไม่เลิกกับแฟนสักที หรือว่าเขาก็ยังไม่มีวี่แววจะเลิกนะคะ หรือว่าเขาจะไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จำเป็นอาจจะต้องเป็นคนที่แบบคือถอยออกมาจากสถานการณ์นี้อะค่ะนะคะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง ทำอย่างคนที่ มีศักดิ์ศรีในตัวเองอะนะคะนะเราทำให้ตัวเองกลับมาเป็นคนที่สง่างามอีกครั้งอะนะคะ แม้ว่าในช่วงแรกๆนะคะนะ to the sea อย่างเงี้ยนะคุณอาจที่จะต้องเหมือนแบบคุณอาจจะไม่ได้หายทุกข์หายเศร้าหรือว่าหายจมจ่อมกับความรู้สึกอย่างเงี้ยทันทีหรอกนะแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามเวลามันจะเยียวยาคุณนะคะ ลองปล่อยไหลนะกับสถานการณ์นี้ไปคือปล่อยเขาว่าออกไปจากใจของคุณนะคะ พยายามอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปอะไรอีกนะคะ คุณก็จะดีวันดีคืนนะคะ ซึ่งไพ่2ใบนี้นะคะ มันคนละสำรับกับ2ใบชุดนี้นะ แต่ว่าความหมายมันออกมาคล้ายกันหน้าไพ่ก็คล้ายกันมากเลยนะคะ Lost ใบนี้นะคะ ก็คือการที่เขาผู้ชายคนนี้ยืนมองอยู่ที่ฝั่งนะคะ แล้วก็มองเรือลำหนึ่งอ่ะมันแล่นผ่านเข้าไปอะค่ะ คือเขาปล่อยให้มันจากไปอะนะคะ อะไรที่มันไม่รู้ตัวว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของของเขาแล้วเขาก็ไม่ยื้อนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ คือผู้ชายคนนี้เขาถือเชือกอยู่ในมืออยู่นะคะ คือเขาก็อยู่กับสิ่งที่เขามีให้ได้นะคะ ตัวคุณเองอยู่กับสิ่งที่มีก็คืออยู่กับตัวคุณเองให้ได้นี่แหละนะคะ แล้วก็เรียกว่าไพ่ใบนี้ก็ยังบอกคุณว่าคุณควรที่จะหันมาบริหารจัดการความรู้สึกนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะนะไพ่ใบนี้เป็นตัวเสริมอีกใบหนึ่งนะคะ Friends and Colleagues นะคะ คุณควรใช้เวลากับเพื่อนฝูงนะคะ ให้มากขึ้นนะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องของเพื่อนร่วมงานอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ มันก็จะมีเรื่องของการ ได้แบ่งปันในเรื่องของความรู้สึกการได้แบบ ถ่ายทอดเรื่องของความคิดความเครียดความกลุ้มใจในหลายๆแง่มุมของชีวิตอะนะคะ เหมือนมันแบบได้แบ่งเบาภาระทางใจซึ่งกันและกันน่ะนะ คุณก็จะเหมือนแบบ เรียกว่าเป็นการช่วยกันและกันในการสร้างกำลังใจจะดีกว่าการแบบคิดไปเองอยู่คนเองคนเดียวนะคะแบบนี้จะดีกว่านะ คือการที่อาจารย์แนะนำว่าให้คุณไปเข้ากลุ่มเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนในเพื่อนร่วมงานอะไรพวกนี้คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่าเรื่องส่วนตัวแบบที่มันไม่โอเคแบบนี้นะคะให้เขาฟังก็ได้นะคะอะไรเล่าได้ก็เล่าอะไรที่เล่าไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่านะคะเพียงแต่ว่าการเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมเนี่ยให้คุณเก็บเกี่ยวในเรื่องของแบบกำลังใจในเรื่องของแบบว่าเรียกว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มแล้วก็พยายามอย่าอยู่ตัวคนเดียวนะคะมนุษย์เราถ้ามันไม่ไหวกับการอยู่ตัวคนเดียวในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยเรายังมีสังคมอะนะคะสังคมที่ไว้ใจได้เนี่ยที่เราเข้าไปแบบว่าเหมือนแบบแบ่งปันในเรื่องของความสุขความทุกข์ความสุขกันได้นะคะบางทีนะคะการที่คุณแบบไปรับฟังคนอื่นบ้างเนี่ยพอคุณรับฟังเรื่องของความทุกข์คนอื่นแล้วบางครั้งคุณอาจจะมองว่าเรื่องของตัวเองเป็นเรื่องแบบกระจิ๋วหลิวเรื่องเล็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ก็โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่2นะคะนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองนี้นะใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข3นะคะกับคำถามว่าเราจะแสวงหากำลังจิตกำลังใจหรือพลังใจดีๆเนี่ยได้จากที่ไหนนะคะ นะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคนที่เลือกได้ไพ่กองที่3เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงอยู่บ้างนะ Five of Pentacles Nine of Cups The Star โอเค ดูเหมือนว่าคนกองหมายเลข3ตอนนี้เนี่ยบางคนนะคะ จะมีทั้งดีทั้งแย่ นะ คนกอง3เนี่ยบางคนนะคะ ดูเหมือนว่าชีวิตคุณกำลังลอยตัวอยู่เหนือปัญหายังไงก็ไม่รู้อะนะคะแล้วก็เหมือนแบบลอยอยู่นิ่งๆไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมทำอะไรอยู่เฉยๆได้แต่มองบางสิ่งบางอย่างอย่างจากไกลๆนะคะมองว่าชีวิตคนอื่นดีกว่าตัวเองมองว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราไม่เป็นอย่างเขาแล้วคุณก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะนะอย่างไพ่ใบนี้เลยนะคะ Nine of Cups นะคะมันจะเป็นอาการเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าเฉยๆขี้เกียจขี้เกียจอะไม่ถึงกับไม่มีเรี่ยวแรงหรอกนะคะมันจะเฉยๆเหนื่อยๆไม่ค่อยอยากขยับเนื้อขยับตัวทำอะไรมากนักนะคะแต่ว่าในจิตใจในหัวของคุณเนี่ยนะต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเต็มไปหมดเลยอะนะคะนั่นก็อยากทำนี่ก็อยากลองนะคะแล้วคุณก็สามารถคิดสามารถจินตนาการนะคะนู่นนั่นนี่โน่นออกมาได้มหาศาลนะ บางคนก็จะใช้เวลาช่วงที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ไปกับการแบบพยายามเบี่ยงเบนความคิดความสนใจออกจากความทุกข์ค่ะ คือไปดูหนังไปฟังเพลงไปแบบว่าทำตัวมึนๆกับปัญหานะคะนะแต่ถามว่าเฮ้ยคุณช่วงนี้คุณมีไอเดียอยากทำนู่นทำนี่ไหมอะไรเงี้ยคุณมีเรื่อยๆนะอาจารย์มองนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดสำหรับคนกอง3นะคะ ปัญหาการเงินเนี่ยแหละค่ะนะคะ Five of Pentacles นะคะ ดูสิขนาดว่าปัญหาการเงินคุณแบบจริงๆแล้วไพ่ใบนี้การเงินปัญหาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าดูเหมือนว่าปัญหาการเงินพอมันเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้คุณเหมือนคุณช็อกอะเหมือนคุณช็อตไปจนกระทั่งแบบว่า ฉันเหนื่อยกับการแก้ไขมาเต็มทีแล้ว ฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว ตอนนี้ฉันอยากแบบว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็เชิญเลย เกิดขึ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นหนี้เป็นสินนะคะนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า อยากจะมาฟ้อง อยากจะมายึดทรัพย์เอาเลยเต็มที่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอะไรมันเขาจะมายึดอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย คือคุณดูเหมือนว่ารู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ไม่ลุกขึ้นมาจัดการหรือว่าไม่พยายามลุกขึ้นมาแก้ไขหรือว่ายังไม่สามารถจะแบบไม่รู้จะเอากำลังใจจากที่ไหนมาลุกขึ้นมาแบบหารายได้ใหม่ๆ หรือว่าพยายามที่จะฝึกฝนทักษะอะไรใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยสถานการณ์ก็เป็นแบบนี้อยู่นะ ซึ่งอาจารย์มองว่ามันไม่ได้เป็นแค่คนกอง3หรอก คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยตอนนี้มันก็อาการนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเราควรจะทำยังไงดีนะ เราถึงจะแบบฟื้นฟูกำลังจิตกำลังใจนะคะ กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค time for a nap mending joyous fun อ่ะโอเค playing it safe นะ อุ้ยนี่ไพ่ใบนี้บอกโจทย์เลยตอบโจทย์เลยค่ะ mending mending คือการแก้ไขนะคะนะคือคุณต้องลุกขึ้นมาแก้ไขอะนะว่าปัญหาของคุณอยู่ที่ไหนก็แก้ที่ตรงนั้นอะไรที่เสียหายก็ซ่อมนะคะ นอกจากนี้นะคะใบแรกเนี่ยเขายังแนะนำคนกองที่3ด้วยว่า คืออย่านอนดึกถ้าถึงเวลามันต้องนอนแล้วอะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วนะคะ ถ้าแบบถึงเวลาแล้วร่างกายคุณต้องการการแบบว่าพักผ่อนแล้วอะก็คือต้องนอนนะคะ มันไอการแบบพยายามถ่างตาแล้วก็แบบว่าไถฟีด IG ไถ Facebook ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ก่อประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยขาดการพักผ่อนนะคะ พอกลางวันคุณไปทำงานนะคะ ก็คุณก็จะเบลอๆนะคะทำถูกมั่งทำผิดมั่ง หรือว่าบางทีก็แบบเถียงกับลูกค้างงๆกับตัวทั้งๆที่ตัวเองแบบทำผิดอะไรประมาณนี้นะคะ แบบนี้อยู่นะคะคำแนะนำแรกก็คือคุณต้องนับพักผ่อนได้เพียงพอนะคะ นอนให้มีคุณภาพนะ แล้วก็ mending ก็คือแก้ไขนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นจุดบอดของคุณอย่างตอนนี้คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณก็ต้องแก้ไขที่ตรงนั้น ถ้าคุณไม่สามารถที่จะ หาเงินมาใช้หนี้ได้หรือว่ามาใช้จ่ายในปัจจุบันให้มันพอได้คุณก็ต้องหาอะไรมาทำเสริมซึ่งอะไรที่ว่าเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของงานฝีมือนะคะบางคนอาจจะมีฝีมือในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยฝีมือในเรื่องของการแบบทำงานคราฟต์ทำงานฝีมืออะไรสักอย่างนะคะบางคนออกแนวไปในลักษณะที่เรียกว่าซ่อมเก่งด้วยนะซ่อมเสื้อผ้าเก่งซ่อมนู่นซ่อมนี่เก่งซ่อมเฟอร์นิเจอร์เก่งนะคะหรือว่าแบบเหมือนประมาณซ่อมปั๊มน้ำซ่อมแบบรับจ้างซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีทั้งหมดนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นหนทางในการที่จะช่วยให้คุณน่ะ มีรายได้กลับขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของเงินทองหนี้สินได้อีกครั้งก็ได้นะคะก่อนหน้านี้นะคะมีในช่วงที่โควิดเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยมีคนหลายคนเลยทีเดียวที่ไม่ได้มีงานทำหรือว่าตกงานเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าพลิกโอกาสกลับมานั่งเย็บหน้ากากอนามัยขายที่เป็นหน้ากากผ้าจนกระทั่งมีรายได้แบบมีเงินทองอะไรเงี้ยก็มีด้วยเหมือนกันนะคะตอนนี้นะคะมันสถานการณ์มันเริ่มซาแล้วอะไรก็จริงอะนะคะแต่ว่าเรื่องของแบบงานฝีมือก็ยังเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการอยู่นะคะอาจารย์เลยอยากจะบอกคุณว่าลองดูนะคะว่าตัวเองมีฝีมือในเรื่องของการเย็บปักแก้ไขเรื่องของการทำอะไรพวกนี้นะคะอะไรยังไงบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะไพ่ยังแนะนำอีกนะ2ใบนี้ยังบอกว่าคุณควรที่จะออกไปนอกบ้านบ้าง เขาไม่ออกไปนอกบ้านเนี่ยก็คือพยายามที่จะไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีความรื่นรมย์มันมีความสนุกสนานนะคะอาจจะไปเดินเล่น ในสนามเด็กเล่นนะคะหรืออาจจะแบบไปเที่ยวที่มันเป็นแบบ ที่ที่มันมีความสนุกสนานอย่างสวนสนุกอย่างอะไรพวกนี้นะคะมีเด็กๆเยอะๆคุณก็จะได้พลังงานจากความรื่นเริงความสนุกสนานแบบนี้จากเด็กๆด้วยนะคะ Playing it safe นะคะกำลังบอกคุณว่า ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มคลายล็อกแล้วนะคะคุณก็จะเริ่มไปไหนมาไหนบ้างแล้วนะคุณอาจจะใช้เวลานะคะเป็นไปได้อาจจะกลับไปบ้านนอกอาจจะกลับไปต่างจังหวัดนะคะหรือว่าใช้เวลาในการเดินทางแบบไปสถานที่ที่มันมีธรรมชาติมันมีป่าไม้นะคะหรืออาจจะเป็นงานที่เขาแบบจัดอยู่ตามต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะคืออย่าอยู่แต่ในบ้านนะคะยิ่งอยู่แต่ในบ้านทุกวันเนี่ยใจมันก็จะยิ่งห่อเหี่ยวลงนะคะแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการแบบปิดสถานะปิดแบบเขาเรียกว่าคือปิดโลกทัศน์ของคุณด้วยนะคะทำให้คุณไม่มีโอกาสในการที่แบบว่าได้เห็นอะไรใหม่ๆได้เห็นโลกใหม่ๆนะคะวันไหนว่างๆคุณไปเดินแบบตลาดนัดใหญ่ๆตลาดสวนจตุจักรหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะบางทีคุณอาจจะไปได้อาชีพที่นั่นใหม่ๆก็ได้คือคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาก็ทำได้นี่หว่าแล้วเราก็เคยมีฝีมือมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะหรือเรามีอุปกรณ์ที่บ้านเราเคยทำได้อยู่คุณอาจจะได้กลับมาคุณอาจจะเหมือนไปได้แบบ เรียกว่าไอเดียในการประกอบอาชีพใหม่ๆกลับมาก็ได้นะคะพยายามอย่ากักตัวเองไว้ในบ้านนะแล้วก็อยู่กับผู้คนมากมายบ้างนะอย่ามัวแต่แบบคิดไปเองนอนแบบอยู่คนเดียวเลิกงานกลับบ้านแล้วก็ปิดห้องล็อกห้องฉันก็มองฝ้ามองเพดานถ่ายฟีด Facebook ถ่าย IG อะไรไปวันๆเนี้ยมันไม่ work มันไม่ก่อประโยชน์มันไม่ก่อประโยชน์นะคะแล้วเราก็เหมือนแบบมันจะทำให้เราหมดยิ่งหมดแรงไปทุกวันลงมากขึ้นด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่ 3 นะคะ ใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทางไลน์ดีนี้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข4นะคะ กับ Pick a Card ที่มีคำถามว่าเราจะหาแหล่งพลังใจได้จากที่ไหนดีนะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขออนุญาตดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข4ก่อนเลยนะคะ Nine of Swords King of Wands Queen of Cups ดูเหมือนว่าคนกองหมายเลข4เนี่ยอาจารย์มองว่าสถานการณ์คุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ยังมีงานทำอยู่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ มีเรื่องของไอเดียอยากทำนู่นทำนี่อะไรใหม่ๆอยู่นะคะ เรื่องการเงินยังไม่น่าจะมีปัญหามากเท่าไหร่นักนะคะ นะจะมีปัญหาก็คือเรื่องของหนึ่งเรื่องของจิตใจที่มันแบบว่ามันอ่อนไหวง่ายนะคะ ใครมาติใครมาชมมาอะไรเงี้ยคุณก็ใจก็ไหลไปกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ขี้น้อยใจง่ายอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่มันทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงหรือว่ามันดูแย่เนี่ยเป็นเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่ขี้วิตกกังวลเนี่ยมากมากเกินเหตุนะ บางคนนะคะ คนกองสี่จะรู้สึกว่าช่วงนี้ผีอำบ่อยนะ มันเป็นเพราะว่าสาเหตุเนี่ยอาจารย์มองมันเป็นเพราะว่าคุณดูเหมือน พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่ามีเรื่องของโรคประจำตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของโรคทางจิตเวชนะคะ หรือว่าพวกโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้จนตลอดจนพวกแบบว่าโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงกรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าบางคนก็น้ำหนักตัวเกินนะทำให้นอนไม่หลับนะคะ บางคนก็ทำให้เกิดอาการเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วขยับตัวไม่ได้เหมือนผีอำอะไรพวกนี้นะคะนะส่วนใหญ่แล้วโรคพวกนี้ก็อาจจะเกิดจากความเครียดหรือสภาวะจิตใจนะซึ่งมันเป็นอีกสาเหตุปัจจัยหลักเลยที่ทำให้แบบโรคเหล่านี้ที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นี้มันกำเริบขึ้นมาได้นะคะ นะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเราต้องทำอย่างไรดีล่ะเราถึงจะแบบว่า กลับมามีกำลังจิตกำลังใจอีกครั้งนะคะเราจะไปหากำลังใจเราพลังใจของเราได้จากแหล่งไหนดีนะคะ Co-create ใบที่2 Imagine นะใบที่3นะคะ Travel ใบที่4 The Vast Universe นะคะ ชัดเลยว่าคนกอง4เนี่ยบางครั้งนะคะคุณต้องผ่อนคลายตัวเองด้วยการ หนึ่งเลยนะคะที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องของการ ใช้งานศิลปะเข้ามาทำให้คุณผ่อนคลายนะคะคุณอาจจะกลับไปหัดวาดภาพกลับไปหัดร้องเพลงเล่นดนตรีเครื่องดนตรีที่คุณถนัดก็ได้นะคะแล้วก็ออกเดินทาง ออกเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของการกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่บ้านเกิด อะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะคะ คือพยายามอย่าให้ตัวเองอยู่ติดที่นะคะ เดินทางอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ แบบเดินทางท่องเที่ยวในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเฉพาะจังหวัดที่พอไปไหวนะ เพราะว่าอาจารย์มองว่าคือคุณก็ไม่น่าจะลำบากเรื่องของการเงินมากนักนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปนะคะ แล้วก็อาจจะไปลงเรียนคอร์สศิลปะนะคะ หรือว่าไปลงเรียนคอร์สอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนี้ก็ได้ เรื่องของการใช้จินตนาการนะคะ การ imagine เรื่องของแบบการฝึกในเรื่องของการความคิดสร้างสรรค์นะคะนะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำคนกองสีเลยก็คือ คุณน่าจะไปแบบฝึกเรียนสมาธินะคะ แต่เป็นลักษณะของสมาธิที่ไม่ใช่แบบเรียนกันในวัดเท่านั้นนะคะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของสมาธิที่แบบเกี่ยวข้องเรื่องของจิตจักรวาลนะคะ หรือเรื่องของสมาธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจักระ การพัฒนาจักระอะไรทั้งหลายนะคะนะเพราะพลังของจักรวาลนะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่อาจารย์มองว่ามันสำคัญที่สุดในสำรับนี้แล้วอะ The Vast Universe นะคะนะไปฝึกสมาธิเหล่านี้เพื่อให้คุณเนี่ยได้ฝึกความเชื่อมั่นนะคะ ทั้งในร่างกายจิตใจตัวเองนะคะ แล้วก็ลองฝึกที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่แบบว่าจักรวาลนี้กำลังสร้างสรรค์หรือกำลังจะมอบมาให้คุณด้วยนะคะ ให้เชื่อใจในธรรมชาติ เชื่อใจในสิ่งที่แบบเป็นอำนาจอยู่รอบๆตัวเรารวมกระทั่งถึงตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ สามารถที่จะจัดการกับอะไรก็ได้นะคะ สามารถที่จะจัดการกระทั่งไอ้ผีอำที่มันมาแบบอยู่ๆมันก็มาอำเราตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน นะคะนะซึ่งตรงนี้นะคะทั้งเรื่องของการฝึกศิลปะฝึกจินตนาการ แล้วก็ฝึกสมาธิอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับคนกองที่4นะคะคุณอาจจะไปฝึกภาวนาที่เรียกว่าคืออาจารย์เห็นมาล่าสุดนะคะจะเป็นลักษณะของการภาวนาโดยใช้การวาดรูปโดยใช้สีน้ำหรือว่าการภาวนานะคะโดยการเขียนรูปภาพพุทธะ หรือว่าการแบบว่าระบายสีแมนดาล่าอะไรพวกนี้นะคะเรื่องเดียวกันหมดใช้ได้นะคะนะก็โอเคคนกองสีจะได้รับคำแนะนำที่อาจจะแปลกๆกว่าคนกองอื่นสักนิดหน่อยนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าตรงนี้มันจะทำให้คุณมีจิตใจที่คือช่วยในเรื่องของแบบจิตใจให้แบบมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะแล้วก็คือความฟุ้งซ่านนะมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะคะคุณจะนอนหลับดีขึ้นนะคือร่างให้ฝึกการในเรื่องของแบบการควบคุมร่างกายจิตใจเนี่ยตรงนี้จะทำให้คุณนอนหลับด้วยนะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กล่องหมายเลข4ใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย